ทักทายตอนเย็นนะคะทุกคนตอนนี้ผักเราเริ่มยืดแล้วก็เลยมาเก็บผักไปใส่ตู้เย็นกันไว้นะคะ เพราะว่าผักโตแล้วแล้วเราไม่อยากกินผักแก่ เราก็เลยต้องเก็บผักไว้นะคะ ถ้าหิวเมื่อไหร่หรือว่ามีเมนูเมื่อไหร่เราก็ค่อยเก็บผักจากตู้เย็นมาทำอาหาร ก็เก็บอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆ แล้วเราก็จะไปเด็ดใบแล้วก็เด็ดรากเขาออกนะคะ สลัดนะคะเขาเก็บในตู้เย็นได้ถึง 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เลยนะ ถ้าใครอยากปลูกนะคะ ก็ย้อนดูคลิปบีทได้เลย เราลงขั้นตอนการปลูกไว้ให้แล้ว ผักไฮโดรโปนิกคือปลูกง่ายมาก ดูแลง่ายด้วยนะคะ คือปลูกทิ้งไว้ก็ได้กินแล้วอ่ะ นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะพี่ๆ แบบได้2กะละมังใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็เก็บมาใส่ตู้เย็น แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านบ้างนะคะ ถ้าหิวเมื่อไหร่ก็ เอามาทำกินได้เลย หรือว่า มีปัญหาทางขับถ่ายนะคะ ก็นำมากินได้เลยนะ เพราะว่าผักไฮโดรโปนิกหรือว่าผักสลัดนี้นะคะ กินแล้วขับถ่ายคล่องมากอย่างกับกินดีท็อกเลย ใครที่ถ่ายยากๆนะคะ หรือว่าท้องผูก เราแนะนำปลูกไว้กินเลยนะคะพี่ๆ นี่เราก็มาล้างเก็บใส่ถุงไว้นะคะ ผักสวยและกรอบมาก จับแรงก็ไม่ได้นะคะสำหรับพี่ๆที่ถามว่าทำไมเด็ดใบออกนะคะ คือว่าใบข้างนอกมันแก่เราก็เด็ดทิ้งสัก 3-4 ใบนะคะ เราจะกินที่มันอ่อนนะคะ บางต้นก็มีรอยหนอนด้วยนะ แต่ว่าเราตั้งแต่ปลูกมายังไม่เห็นตัวหนอนเลยนะคะพี่ๆ นี่ก็เป็น butterhead อย่างกับสลัดแก้วอ่ะสวยมาก นี่นะคะ เราก็เก็บตอนเย็นกันนะคะ จะได้ไม่ขม